สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผม KaLaMangVT นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียน Digital Wallet นะครับแต่ว่าตอนนี้จะยังไม่สามารถลงทะเบียนได้เนื่องจากยังไม่ถึงวันที่กำหนดนะครับแต่ว่ามันจะมีแอปตัวหนึ่งนะครับที่เราจะต้องติดตั้งใหม่และลงทะเบียนใหม่ในแอปนั้นด้วยนะครับนั่นก็คือแอปของทางรัฐนั่นเองโอ้โหแอปใหม่มาอีกแล้วนะครับขยันขยันออกจริงๆอ่ะเรามาดูวิธีการติดตั้งและลงทะเบียนในส่วนของแอปทางรัฐก่อนกันแล้วกันนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในส่วนของหน้าจอมือถือของผมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะกดที่ตัวนี้ นะครับแอปตัว Play Store นะครับเสร็จแล้วก็ตอน search นะครับก็จะเป็น search นะแอปทางรัฐอ่ะมีขึ้นมาด้วยนะครับอ่ะวิธีดูนะครับแอปว่าตัวนี้มันเป็นของทางรัฐจริงๆไหมอย่างแรกให้ดูบรรทัดล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมี ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างมันจะมีเขียนว่า Digital Government Development นะครับอ่ะให้ดูตัวนี้เป็นหลักนะครับว่าผู้พัฒนาชื่ออะไรนะครับแล้วก็ดูชื่อแอปดูไอคอนว่าโอเคเหมือนแล้วถูกต้องแล้วก็ใช้ที่ตัวนี้นะครับ อ่ะ มันคลิกในคอมไม่ได้ <laughs> ผมแค่เอาภาพนำเข้ามาเฉยๆนะครับอ่ะผมจิ้มปุ๊บกด install โอเคอ่ะติดตั้งเรียบร้อยอ่ะเรื่องสแกนข้ามไปว่าคงไม่ได้ใช้สแกนนะครับในตัวแอปนะครับของผมมันจะอยู่นู่นเลยไกลเลยนะฮะ อ่ะนี่ อ่าตัวนี้นะครับคือแอปผมติดตั้งมาแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับก็กดเข้ามาที่แอปทางรัฐ อ่า พอกดเข้ามาแล้วนะครับโอเคเราก็เลือกตามเงื่อนไขปกตินะครับโปรดปิดการใช้งาน ยู เอส บี debugging และ wireless debugging ที่เมนูพัฒนาตั้งเพื่อความปลอดภัย ก่อนอื่นเลยนะครับก็เข้ามาในแอปแล้วยังไม่มีอะไรนะครับเนื่องจากว่าการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet เดี๋ยวค่อยว่ากันเราต้องลงทะเบียนแอปก่อนถ้าไม่ลงก็ไม่ได้นะครับพอเรากดสมาชิกเนี่ยสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เลือกเข้าสู่ระบบด้วยสองทางด้วยกันนะครับก็เข้าสู่ระบบด้วย ผู้ใช้บัญชีเลขบัตรหรือรหัสผ่านนะครับหรือเข้าสู่ระบบด้วยช่องทางอื่นอันนี้น่าสนใจนะครับ ลองกดเข้าไปดูปุ๊บ อืมไม่มี Google <laughs> ไม่สามารถสมัครด้วย Google ได้ใช่ไหมอ่ะครับเข้าสู่ระบบด้วยแอป ThaID อืมจริงๆผมคิดว่าไอตัวแอป ThaID ตัวเนี้ยอ่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับถ้าเราติดตั้งไว้อันนี้น่าจะเป็นหลักของกรมการปกครองนะครับถ้าเราลงทะเบียนที่แอปตัวนี้ตัวเดียวอนาคตถ้ามีแอปอื่นๆที่ภาครัฐนำเสนอมันอาจจะมีการลิงก์ข้อมูลเชื่อมโยงกับตัวนี้ก็ได้นะครับ อืม อ่าลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับวิธีลงทะเบียนนะครับอ่าก็โดยการถ่ายภาพบัตรประชาชนใบหน้าและผ่านคือผ่านแอปของ ThaID นะครับหรือลงทะเบียนที่เจ้าหน้าที่ก็คือจะต้องไปที่เขตหรืออำเภอนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยยืนยันตัวตน นะครับอ่ะงั้นเราดาวน์โหลดแล้วกันผมขอเลือกทางที่มันยุ่งยากแล้วกันจริงๆมันอาจจะสมัคร ไอ ดี ตรงๆตัวเดียวก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเราทำไว้แล้วครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งต่อไปอาจจะไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าแอปนี้มันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผลประโยชน์อะไรในการ อ่าออกไปสัมพันธ์กับแอปที่มันออกมาเพื่อทำนโยบายเกี่ยวกับรัฐนะครับมันน่าจะเป็นแอปของแบบประเทศเลยนะครับ โอเค อ่า เรียบร้อย รอดาวน์โหลด ครับ จริงๆ คุณสามารถใช้วิธีการลงทะเบียนที่สมัครสมาชิกตรงข้างหน้าหน้าแรกเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องลงทะเบียนอะไรยังไงบ้าง อ่ะ คือถ้ามันมีทางลัดในการเข้าช่วยเนี่ยก็ใช้ทางลัดดีกว่า ไม่งั้นเขาไม่นำเสนออีกอีกช่องทางหนึ่งมานะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ กด Open มา ไหนเป็นยังไง ThaID ไม่เคยใช้ อ่ะ เริ่มต้นใช้งานนะครับ อ่า อินเทอร์เน็ต biometric อืม อ่ะ ต่อไป อ่ะ กล้อง อ่ะครับ อยากได้อะไร เอาไปเลย เอาไปเลย ยังไงก็ ไม่มีความเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว อ๋อ ในหน้าจออ่ะเขาทำ black screen ไว้ให้ ไม่สามารถแคปจอออกมาได้นะครับ อ่ะ แต่ในหน้าจอผมมันมีรูปภาพอยู่ นะครับ โอเค เอาเป็นว่าขั้นตอนนี้ ก็ทำตามขั้นตอนเดี๋ยวผมอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันดูไม่มีประโยชน์เดี๋ยวผมตัดออกจะไม่พูดอธิบายก็แล้วกันนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ลงทะเบียนของแอป ThaID เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ผมก็จะกลับมาที่ตัวแอปของทางรัฐ นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ จุดที่เขาถามว่าเข้าสู่ระบบด้วยช่องทางอื่น อ่ะ เราก็กดแอป ThaID ทีนึง ดูสิ มันจะส่ง อะไรเข้าไปที่แอป ThaID เพื่อให้เราตีกลับมา เราจะใช้ ThaID ได้นะครับ ปิดปรับปรุงการเชื่อมต่อกับ ThaID เป็นการชั่วคราว ในเวลาดังกล่าว ท่านยังสามารถใช้งานส่วนอื่นได้ตามปกติ <laughs> โอ้ my god มันทำไมอ่ะ เวลานี้มันทำไมอ่ะ เอ้า เอ๊ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่า เลียวจัดๆเลย <laughs> งั้นเราสมัครสมาชิกดูก่อนแล้วกัน อ่ะ เผื่อจะมีสมัครสมาชิกทางรัฐด้วยช่องทางอื่น โอ้ นี่เขาก็มีบอกนะครับว่าสมัครได้ช่องทางไหนบ้าง แหม อุตส่าห์อวยซะอย่างดีว่าเว็บ แอปของ ThaID นี่น่าจะเป็นแอประดับประเทศนะครับ ใช้ไม่ได้ซะอย่างนั้น อ่ะ สมัครด้วยบัตรประชาชนก็แล้วกันนะครับ มา อืม อธิบายตั้งนาน โอเค ข้อแนะนำนะครับ ระวังนิ้วหรือสิ่งของปิดบังข้อมูล อ่า ไปนะครับ allow อ่ะ จากนั้นนะครับ ก็ โอ้ ไม่ดีเลยเนี่ย เพราะว่าแอปมันเปิดกล้องด้วยนะครับ ปกติมันควรจะต้องสกรีนไว้กันพวก อ่า มิจฉาชีพ นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะแสดงข้อมูล ของผมนะครับ เท่าที่ อ่า ตัว แอปมันอ่านได้นะครับ หลักๆก็จะมีเลขบัตรประชาชนนะครับ แต่ต้องกรอกข้อมูลเอง เอ้ย ข้อมูลเองนะครับ ที่เหลือ อ่าฮะ แล้วก็ยืนยันตัวตน ปึ๊บ อ่า ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ อ่าสแกนใบหน้านะครับ เราไปลง ThaID ทำไมตอนนั้น <laughs> อยากหน้าไม่ผ่าน จนกล้อง detect เพี้ยนไปแล้ว อ่ะได้แล้วโอเคโอ้โหกว่าจะได้ อ่ะต่อมานะครับเขาก็จะ ให้นะครับเอ่อกรอกข้อมูลการสมัครนะครับก็จะมีกำหนดบัญชีผู้ใช้งานรหัสผ่านที่ต้องการหืมมัน default มาเป็นเลขบัตรประชาชนเลยนะครับสำหรับเอ่อชื่อผู้ใช้งานนะครับมันสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะอ่าลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ อ่ะโอเค ตั้งค่า โค้ดพินของท่านนะครับจะค่อยไปเซ็นเซอร์เอานะ <laughs> อ่าต่อมานะครับก็เป็นการยืนยันอัตลักษณ์นะครับก็น่าจะใช้หมายถึงลายนิ้วมือนะครับอ่ะงั้นใช้นิ้วมือกดปั๊บอ่ะเริ่มใช้งาน โอเคก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับ อ่ะทีนี้ Digital Wallet ก็ตามข่าวนะครับว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งวันนี้ ยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวอีกสองวันนะครับอ่ะเราก็ดูนะครับว่าบริการแนะนำนะครับบริการลงทะเบียนยืนยันโทรศัพท์มือถือ อ่ะครับอันนี้คือผมก็ลองกดมาดูก่อนนะครับว่าเอ้ยลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เนี่ยมันมันกดได้เลยตรงนี้นะครับแต่ว่าข่าวออกวันที่หนึ่งงั้นเรากดไปก่อนนะครับเผื่อว่ามันใช้งานได้เลยนะครับ โอเค อ่าสองสี่ศูนย์เก้าแปดศูนย์ ครับ อ่ะสำเร็จยืนยันมือถือเรียบร้อย ต่อมานะครับก็ลงทะเบียนขอรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตผู้ดำเนินโครงการอนุญาตเข้าถึงข้อมูลตืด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 อ่ะว่าไปอ่ะแจ้งเตือนเอาไหมไม่เอา นะครับอนุญาต คุณพิสูจน์ และยืนยันตัวตน เค วาย ซี ผ่านแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้วคุณสามารถเริ่มลงทะเบียนนะครับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้ในวันที่หนึ่งสิงหาคมเวลา แปดโมง โอเคก็ตอนนี้คือเราได้ยืนยัน การสมัครสมาชิกสำหรับแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับก็แล้วก็ยื่นขอสิทธิ์ นะครับสำหรับการลงทะเบียน Digital Wallet ไปแล้วนะครับทีนี้เหมือนน่าน่าจะเป็นคือตอนนี้เราลงทะเบียนไว้ก่อนเพื่อเป็นการเตรียมการเรื่องของข้อมูลแอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานนะครับส่วนส่วนสิทธิ์ที่จะได้หรือไม่ได้เนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับก็สามารถไปกดอีกทีนึงลงทะเบียนซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เป็นการเช็คว่าเอ้ยเราจะผ่านเงื่อนไขตรงตาม เงื่อนไขที่ทางรัฐกำหนดไว้หรือเปล่านะครับ โอเคงั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียนกับ แอปทางรัฐนะครับเพื่อเตรียมตัวการลงทะเบียนรับเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทกับนโยบายของรัฐนะครับผมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่า คอนเทนต์ของผมนะครับมีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ <laughs> จะกดหรือไม่กดก็ได้แหละเอาจริงๆแล้วนะครับเอ่อเราก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับทั้งสาระและความรู้รวมถึงการ stream ต่างๆมากมายท่านผู้ชมทุกคนก็สามารถติดตามรับชมผมได้ในช่องทางต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย